สวัสดีทุกคนด้วยนะผมนะคลิปนี้เราอยู่ในเกม Stick War 3 นะ วันนี้เรา มาเล่นในโหมดภารกิจนะครับเพราะว่า วันนี้เราจะมารีวิว1เวท2 1เวท1อัปเกรดนะผมฮะ โดยเวทนั้นจะเป็นเวทอุกกาบาตนะผมฮะกับ อัปเกรดของเมลิกนะฮะที่ จริงๆมันเข้ามานานแล้วล่ะ แล้วก็มันมีการโดน nerf ไปด้วยนะฮะ
2, 1.
โอเคเราอยู่ในภารกิจไฟนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะคือเกมค้าง โอ้โห กดไม่น่าทันแล้วนะฮะ เรียบร้อยนะนักขุดผม สร้างมาสักที ก็ ตอนนี้ก็ น่าเสียดายที่อัปเกรดเมลิกโดน nerf ไปแล้ว มันโดน nerf ประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะผมฮะ มันโดน nerf นานแล้วล่ะ ซึ่งโดน nerf มีปรับจากทอง 50 เป็น 100 จาก mana 50 เป็น400 แล้วก็ใช้เวลา อัปเกรดจาก 30 เป็น 6 เป็น 90 วินาทีแล้วผมฮะ ซึ่งบอกเลยว่าการ nerf ครั้งนี้ก็บางคนก็ แบบ ดีใจแล้วประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพามาดูท้ายคลิปนะฮะ ตอนนี้เราจะรีวิวอัปเกรดกับเวทไปก่อนนะฮะ ส่วนเวทนั้นคือใช้ง่ายมากฮะ กดปุ๊บมันก็จะมีอุกกาบาตลงตรงนั้นเลยนะฮะ damage ก็ประมาณ 15 นะฮะ ก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก ก็พอดีแหละ เพราะว่ามันลงมาหลายลูก แล้วก็ อุกกาบาตมันก็ลงมาแล้วก็ทำให้ stun ไปด้วย โอเค ดูเหมือนเพื่อนเราจะเล่นเป็นนักดาบนะฮะ แล้วก็การตั้งค่าก็จะมีการปรับเปลี่ยนด้วยนะฮะ โอเค ปรับอะไรสักนิดนึง ก็ถามว่าการ nerf ครั้งนี้มันเป็นยังไงบ้าง ผมก็รู้สึกว่า มันก็อาจจะโกง ประมาณนึง คือถ้าสมมุติว่า แบบเขาก๊อปเราได้นี่คือแบบ 450 เราหายไปเลยนะ สมมุติเขาแบบก๊อปสเปียร์ตอนเราได้ หรือก๊อปพวกตัวโหดๆเราได้อะ แต่ถ้ามันก๊อปบินเนี่ยหรือเดนอะ มันก็ไม่เท่าไหร่หรอก เพราะว่าราคามันถูก จังหวะนี้มาแล้วบึ้ม โอ้โห ถอยดีครับ ถอยดีครับ รออะไร ไหน unit มันอยู่ไหน unit ยิงไกลเขายังไม่เยอะนะฮะ เรายังไม่ใช้ก็แล้วกัน เพราะ mana เราก็ยังไม่มี โอ้โห มันบุกมาแล้ววะ เอายังไงดี เอายังไงล่ะ ถอยครับผม รออะไรเรา โอเค ออกมาตั้งรับ ไหน โอ้โห มานาไม่พอนะฮะ เวทมันใช้อยู่ อุ้ย เพื่อนเรามีไซฟอร์ดว่ะ สวยอยู่ ได้อยู่นะฮะ เมริกเรา2แล้วตอนนี้ โอเค ค่อยๆบุกนะฮะ แต่เพื่อนเรานี่คืออยากใส่เดี่ยวอย่างเดียวนะฮะ โอ้โห มัน มีแต่คนแย่งขุดมานานะฮะ ตอนนี้เป็นไงบ้าง โอเคไปแล้วนะฮะ โอเคได้อยู่ เอาธนูออกมา แล้วก็ ลืมบอกว่าเวทนะลูกไฟนั้นมีอัปเดตเพิ่มเติมคือเพิ่ม เอฟเฟกต์มานะผมจะเป็น ลูกหินอุกกาบาตจริงๆนะครับ ปกติแบบเก่าก็จะเป็นแบบ ดวงไฟกลมๆอะไรประมาณนี้นะฮะ กลมๆสีเหลืองๆแค่นั้นเลย bomber เขามี5ตัววะเขามี5 unit ละ ถ้ามันบุกมาดิบึ้มแน่นอน ไปไม่ถึงนะฮะลูกไฟเรา โอเค เอา spearton ออกมา ไม่ดีกว่า เปลี่ยนเอาเป็นธนูดีกว่า เพราะว่าตัวยิงไกลมันเยอะแล้วเพื่อนเรามีแต่ตัว unit ด้านล่างเนาะ เรื่องใส่เดี่ยวไว้ใจเพื่อนนะฮะ ส่วนเรา safety ไว้ก่อน ตอนนี้ mana เราพุ่งกระฉูดแล้วนะตอนนี้ เราต้องการแค่ทองเท่านั้น โอเค เอา Meric มาอีก2ตอนนี้เวทอัปเกรดเราก็กำลัง cooldown การอัปเกรดอยู่นะฮะ รอไปก่อน พยายามยื้อไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับ เอาจริงๆเวทอัปเกรดนะ ถ้าไม่ได้เอาไปเล่นกับคนนะ เอาไปเล่นกับบอทอะสนุกกว่า จริงๆ เอาไปเล่นกับบอทในภารกิจอะสนุกกว่าเยอะเยอะด้วยนะ คือแบบทำให้ภารกิจบางอันที่จากที่มันดูยากๆให้กลายเป็นเรื่องง่ายๆไปเลย โอเค เราเอา spearton คนหนึ่งไปรับศึก bomber เขาก่อน bomber เขานี่มันช่างเยอะเหลือเกิน บึ้มเหลือ โอเค bomber เขาหมดแล้วนะฮะ โอเค เมื่อกี้เพื่อนเราเหมือนจะอยากบุกนะฮะ มา อ้าว ทีนี้ไม่ออกมา เพื่อนไม่มาเหรอ เขารออะไรอยู่ โอเค ตรงข้ามบุกมาแล้วนะฮะ บุกมาเราบุกเลยก็แล้วกัน โอเค ลูกไฟพร้อมทำงาน อุ้ยเพื่อนก็มีลูกไฟอยู่ โอ้ถ้าเพื่อนลุมอยู่ unit ยิงไกลกับเราด้วยนี่จะเป็นอะไรที่แจ่มมาก โอเค แต่อันดับแรก เหมือนเราจะก๊อปไม่ได้นะฮะ เมื่อกี้ unit ตรงข้ามตายไวมาก นะดู มันคือถ้า unit ตรงข้ามตายเร็วมันก็ไม่ได้ก๊อปอ่ะ ก๊อปธนูน่ะมันง่าย โอ้โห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  เพื่อนเราใส่เติมให้แล้วฮะ โอเค ตัวนะตัวนี้ ก๊อป ขอคนนึงนั่นแหละได้แล้ว ได้แล้ว นี่แหละความสนุกของการที่ได้ก๊อปฝั่งออเดอร์นะฮะ ตรงข้ามก็ ถ้าสมมติฝั่งเคออก็จะเป็น ต้องโดนพิษแล้วก็ตายแล้วจึงเกิดเป็นซอมบี้ใช่ไหม แต่เรานี่คือแบบก๊อปเขามาเลยอะฮะ เราจะใช้การ summon ก๊อปตรงข้ามมา ดูเข้ามาดูใช่ไหม จะได้ไหมเอ่ย ไม่น่าได้นะฮะ โดนไหมนะ ไม่โดนนะ อ้าว โดนฮะ โดน2นะฮะ ยังไงดูดได้ไหม นี่ไงดูดได้ฮะ summon เป็นตรงเป็นฝั่งเราเรียบร้อย โอ้โห ไม่โดนสักดอกนะฮะ เพื่ออะไรกัน ไหน อันไหนมัน cooldown เสร็จวะ ตัวนี้ใกล้ cooldown เสร็จละ เปิดโล่ไปนิดนึง แล้วก็ดูด อ้าว แปลกวะ unit ตรงข้ามตายไวมากครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมัน ไอ้เวทนี้มันโกงอย่างหนึ่ง ถ้าสมมติมีบอทเอา unit ไปไว้ในป้อมนะฮะ ดูนะ พอเวทมันคูณ นี่เราสามารถดูดในป้อมเขาได้นะ พอดูดออกมาก็จะเป็นใครเอ่ย ที่เราดูดมาตอนนี้ ค้าง โอ้โห กำลังเสริมเขา รอดไหมนะ ไม่รอดนะ Medic เรา ถอย แต่ก็จะมีข้อเสียคือ ถ้ามันดูดอยู่แล้วมันยืนนิ่งๆอ่ะ คือเป็นเป้านิ่งแน่นอน ไม่ทันแล้วเพื่อนเอ้ย อ่ะ อุกกาบาตช่วยหน่อย ไม่ได้ช่วยเลย โอ้โห Medic เราเหลืออยู่คนสุดท้ายแล้ว เพื่อน เองอยู่ไหมเนี่ย โอเค ลูกไฟ อุ้ย เพื่อนช่วยส่ง ดีมาก ดีมาก รอดไป ต้องเอา Medic มาเพิ่มละ Medic เราตายเยอะมาก โอเค Medic เอามาอีก2ก็แล้วกัน โอเค โอ้โห เพื่อนบอกบุกอย่างเดียวเลยนะฮะ โอเค บุกก็บุกฮะ เราก็จะฮิวตัวเองไปด้วยนะฮะ ไหนไหนก๊อปใครดีนะ เราไม่ก๊อปสเปียร์ตอน โอ้โห ไม่ก๊อปสเปียร์ตอน แต่ไม่รู้จะก๊อปได้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าถ้าก๊อปรวมกันช่วยกันมันจะทำให้ก๊อปไวขึ้นไหม ได้ไหม ไม่ได้นะฮะ ตาย อยู่ในตรงข้ามตายก่อน โอเค เมลิกตัวนั้นทำดีมาก นี่แน่ก๊อปมาเลย โอ้โห เพื่อนเอานักขุดมาสู้แล้วเว้ย ไหนตัวไหนที่มัน cooldown มา ไหนก๊อปตัวไหน ก๊อปอีคลิปเซอร์นะฮะ นี่แน่ นี่ <laughs> โคตรขี้โกงอ่ะ รู้สึกชอบอัปเกรดนี้ คือผมรู้สึกชอบเป็นพิเศษนะฮะ แบบตรง มันมีบอทตัวหนึ่งที่มันสามารถก๊อปเราได้ แบบก็อยากได้เวทนั้นมาก แต่ตอนนี้เราก็สามารถก๊อปเขาได้แล้วนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับภารกิจ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับอัปเกรดกับเวทใหม่นะผมฮะ ช่วง แล้วณวันที่ทำคลิปก็คือวันอาทิตย์นะฮะ ถ้าลงวันจันทร์ก็ไม่ต้องแปลกใจ โอเคมาเรามาดูรายละเอียดกันนะฮะ ออกแป๊บหนึ่ง มาที่เด็ก โอ้โห ค้าง โอเคมา นี่นะฮะ มันเปลี่ยนชื่อนะฮะ ก็ผมก็จะขึ้นรายละเอียดตามนี้เลยนะฮะ ก็แต่ก่อนทอง 50 มานา 50 ใช้เวลาอัปเกรดคือ 30 นะฮะ ส่วนอันนี้ก็ ผมก็จะขึ้นรายละเอียดให้นะฮะ โอเค ใช้คริสตัล 200 นะผมฮะ cooldown ก็แป๊บเดียว 5 วิ น่าจะเป็นเวทที่ cooldown ไวสุดนะฮะ แต่สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ